สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 30 มกราคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 9 กับ 6 3 กับ 2 90 91 92 93 96 60 62 63 64 6 69 60 61 62 63 64 69 นะ จับคู่ก็ 92 29 96 69 93 39 26 62 นะ 693 926 426 326 แล้วก็ 033 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ถ้าไม่ 633 ก็ 033 เด้อ นี่ ลาวพัฒนากับลาวสามัคคีนะนี่วันนี้ สามัคคีทั้งสองแนวทางนะคะ 6 กับ 9 3 6 9 3 ลาวพัฒนา บางตัวแล้วก็หันเอาเองเด้อ 293 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ